ตรง ตรงฝั่งนู้นอ่ะ ปาร์คสีลมอ่ะมันก็เป็นเหมือน ห้างห้างหนึ่งนะทุกคนแล้วก็ เป็นเหมือนออฟฟิศสำนักงาน ครับนุ่น ตรงนี้คือ ร้านอาหารจีน ตรงนี้คือห้างธนิยะนะ ใครเคยมาเดินเล่นในห้างธนิยะบ้าง คลิปนี้ไม่มีอะไรเยอะนะทุกคน พาทุกคนเดินเล่น ดูบรรยากาศสีลม ช่วง เย็นๆ ร้านก็จะ ตรงนี้มันจะเป็นแบบร้านนวดเยอะนะ ถ้าเรามา ตอนกลางวันกลางคืนมันก็จะเป็นร้านนวดนะ เนี่ย กลางวันมันก็จะ เงียบๆนิดนึงเพื่อนทุกคน มันก็จะเงียบๆแบบเนี้ย ตอนกลางคืนอะลองมาดู เต็มเลยคึกคักมาก นักท่องเที่ยวคึกคักมาก บรรยากาศมันเหมือน โอซาก้าเลย จริง เหมือนเลยนะ คล้ายๆ